A Series 2สนามไม่เคยได้ลงเลยครับ เย่ดีใจด้วยนะโอดนะ อีกคันหนึ่งน่าจะไม่ถึงครับ
ก็ไล่เรียงไปครับผมกิจสตาร์อันดับ10
อ่านให้เลยแล้วกัน
138เทพิทักษ์รัตนรักษ์11เป็นกิจ44จิราวัฒน์ศิลาเหลืองครับผม
โตโต้ครับ
12เป็นหมายเลข8ธีรศักดิ์วัฒนาสิน
บอสที
กิจ13หมายเลข55อนันต์นุกรนิ่มทอง
เบิร์ด
กิจ14 63ภาคินเพชรเกษม
พี่ปอ
กิจ15 110อธิชัยชนะโคต
พี่นก
กิจ16เป็นหมายเลข4พรวิษณุวิจารณ์ปีชา
พี่นุ
17ครับหมายเลข32คาโซซึกามุโต
โอ NMR บูชิโด
18ครับ179วิรัตกันเกต
ครับ
19ครับ433มณชัยศรีเหรา
ครับ
20 382พิสิทธิ์แจ่มอุทัย21 447กิติศักดิ์ตันติธนาทน22 92ชยานนท์แสงสว่าง23ครับ224เสถียรเมยมงคล24ชัยมงคลช้างน้อย25เป็นจีราวุธแท่นนาค26เป็น371ธีรศักดิ์น้อยสะปุ๋ง28ครับเป็นวราวุธพลมีทรัพย์29กิตพงษ์โหมดเหลี่ยม30นัทศรีสวัสดิ์31พานุพงศ์กินยืนและ32ขชาพันธ์แสนงามครับ
โซเล็กครับ บอกว่าขอสนุกหน่อย
โซเล็กปิดท้ายครับผม
มาขอสนุกด้วยเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง
มา รุ่นนี้ก็รถทุกคัน NA ครับผมก็แบ่งกันไป คัส A B C D ใช่ไหมพี่
ครับ
ตามเครื่องนะครับ
นี่นี่นี่กระชาพันธ์นี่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 เป็นไง วิ่ง qualify ไปไม่มีเวลาเฉย
<laughs>
มาครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์พี่เปาบอกเพิ่งตื่นพี่เปาบุตรดาบอกว่าเพิ่งตื่นเลยครับบนเตียงภาพเสียงชัดเจนมากครับขอบคุณครับพี่เปา
คุณวันเพ็ญกุ้งอบวุ้นเส้นบอกแอสสู้ๆแอสซี
แอส่ซี่แอสซี่
ซิมมี่บอกว่าคัชชาพันธ์
แล้วก็เสียงหัวเราะฮิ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 
แล้วก็2นิ้วด้วย
เดี๋ยวดูกันฮะ
คุณ PX ปอนบอกว่า MNR แล้วก็ติ๊กถูก
แน่นอนครับ MNR เท่านั้นนะ มี2คันมีคาซึโอะนะครับซึ่งเป็นรถใหม่เนี่ยเป็นแจ๊ส
แล้วก็
นะครับ MNR แล้วก็มีของ ยุ่นนะครับมียุ่น จริงๆมีชื่อของนัทด้วยนะนัทศรีสวัสดิ์ ไม่รู้ว่านัทเอาคันไหนลง นะครับนี่ MNR เห็นไหม บูชิโดนี่คันนี้เลยแจ๊สทำมาใหม่เลยครับกับคาซึโอะ
แจ๊ส GK ครับผม
ใช่ครับก็เป็นรันสต็อปด้วยผู้สนับสนุนของเขา
Big V Tech แล้วตรงนี้ โอ้โหรถเยอะทีเดียวนะพี่
นี่วรวุ ฒินะ มีหลายคันหายไปนะเนี่ย หายไปเยอะเลยบอกให้
ก็รับบาดเจ็บกันบ้างอะไรบ้างนะครับ
หายไปเยอะเลย มันมีผลกับแชมป์ประจำปีนะผมบอกเลยนะรุ่นนี้ก็แชมป์ประจำปีติดติดกันหมดเลยนะแต่ละคลาสเนี่ย
คะแนนนี่ไล่เรียงกันเลยนะพี่
ใช่ ใช่ห่างกันไม่เยอะห่างกันแบบถ้าแชมป์นี้เขาได้เขาอยู่ครบเขาก็อาจขึ้นมาเท่ากันเลย
แล้วก็น่าเสียดายสำหรับพีรพลวงพาณิชย์ด้วยนะครับผม
อ้าว
คือมีชื่ออันดับที่1
ไม่เห็น
qualify มาอันดับที่1นะครับพี่ป๊อปแต่ไม่มีออกใน start rolling ครับผม
ไม่มีอ่ะโอ้โหเสียดายครับน้องพีน้องวุฒิแบ็กซี่ อ่ะเดี๋ยวดูกันไป มีใครหายไปบ้างไหมเนี่ย หลายคันอยู่มั้งเนี่ย ปิดท้ายด้วยคชาพันธ์ครับ ก่อกวนเลสซิ่ง
สิริทัศน์ออโต้บอกเชียร์ชะโอดเอิงเอย
แน่นอนครับขอได้ลงบ้างเถอะ
ไปครับ rolling นะครับผมหัวแถวคุมดีๆ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปใจเย็น
ต่อแถวก่อน เอาผมสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขัน C77 The Red Machine นะผมเหมือนคนที่จะชูออกมาเป็นทางด้านของทิศรุตนิธินันทิตาพรแต่ดูตรงนี้โซเล็กไล่เก็บมาทีละคันออกจากท้ายครับผม
โอ้โห NA ครับโอ้โหเบ่งกันมา
ความบันเทิงครับผมในรุ่นของ NA
เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะเดี๋ยวดูเทคเปิดโลกเปลี่ยนครับเป็นยังไงครับเข้ามาตรงนี้เคลียร์ไม้สตาร์ทเคลียร์ครับคุณผู้ชมครับ
มีทั้ง NZ ทั้งเทคครับผม
เอาละไล่ข้างอ่ะมาดูกันเลยอ่ะ
ไล่ข้างมาดู ข้างในข้างนอกไม่รู้ครับผม แต่ NA ทั้งนั้น
นี่ครับมาแล้วครับเด็กไล่ข้างบ้านฮะดูครับหมายเลข44ฮะจาพันธ์ ขึ้นมาตรงกลางแล้วอ่ะมาไหลมานี่แอสซี่อยู่ตรงนี้ฮะ
โอ้โหดู แอสซี่
โอ้เจ้าโป่งก็ขึ้นมาและนี่ครับชะโอด
ชะโอด ชะโอดกับ ทางพี่หนมนี่
ใช่ครับ
หนม150,000
พีอูอยู่ตรงนี้
มาดูใครเป็นใครโอ้โหเยอะแยะเลยทีเดียว
บอสทีมาแล้ว อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นโอ้โหทิสลุต
พี่พีนะ
โอ้โหหล่อจริงๆครับโอ้โหโดนเข้ามาแต่ละครับเอาละไอ้เจ้าโต้โอ้โหไอ้เขียวนักล่าโอ้โหแต่ละคนเข้ามาครับกระชาพันธ์อยู่ตรงกลาง
โซเล็ก เจ้ายุนครับ
เจ้ายุนโอ้โห ปีปาดปีแสงเอาตอนนี้ตกลงไปครับเป็นตะวันหรือเปล่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทน
อีเลียมครับกับอีเขียวถูกคู่แน่นอน และพีทพิสรุตครับยังไม่ถึง1รอบแต่ตกไปถึง2อันดับเลยทีเดียว
แอสซี่มาแล้วครับตอนนี้ครับมาเจอกับหมายเลข999เหมือนกันโอ้โหวิสุทธรรมดวงแก้วครับวิสุทธรรมดวงแก้วมาบี้กับโอโทนิกครับจากอัลลิม
โอ้ ดูครับ L15 กับ NZ ครับผม
เฮ้ ยโป่งแสงได้ใจอีกแล้วครับ เนี่ยช่างเบิร์ดชลบุรีทำเครื่องให้นะครับ
และข้างหลังเคครับผมพลังเคมาแล้วครับผมบอสท
มาแล้ว มาแล้วบีอสทีผมมาแล้วครับ W-Tech ครับต้องบอกว่าโป่งกับบอสทีอยู่คลาสเดียวกันและชิงตำแหน่งอันดับที่1เพื่อแชมป์ประจำปีทั้งคู่ครับ อ้าวอย่างนี้สนุกครับ บอสทีมีคะแนนนำอยู่โป่งก็ตามอยู่ไม่กี่แต้ม
1 2 3 4 ตรงนี้ครับผม
ครับ
ยังไม่เปลี่ยนแปลงและบอสทีมาแล้วครับผมและชาโอดมาแล้วโตโต้มาแล้ว
มา ฮะ
คาซุโอะก็มาครับผมเอาอย่างนี้สนุกแล้วทีนี้
เอา ต้องบอกว่าโตโต้อะจะต้องรีบไล่ไปให้ทันกับเจ้าเอ็มวันเฉลิมครับเพราะเขาลุ้นแชมป์ประจำปีอยู่ด้วยกันทั้งคู่ ถ้างานนี้โตโต้เข้าไปใกล้กับเอ็มได้มากเท่าไหร่คะแนนประจำปีลุ้นกันสนุกเลย
อ๋อและนี่ครับณัฐวุฒิกับบอสทีครับ คัดเอเหมือนกันครับชาโอดกับบอสที
ไหลเข้าไปครับดูครับ NA ฮะ NA ฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยนเป็นไงฮะ โหคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า4คันแรกอ่ะ1 นาที 13หมดเลย
และที่เหลือก็114 115ไล่มากันหมดเลย
แล้วที่เหลือ 114 โอ้โหไล่แค่วิเดียวอ่ะ4คันแรก13หมดครับ1 นาที 13หมด โอ้โห
โอ้เอ็ดมนัชชัยอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็แอดโฮม
ครับ พี่อูของผมมาแล้ว
พี่อูขับเองใช่ไหมครับผมโอเค
เจอกันหน่อยพี่อู ไม่ต้องมาเจอกับพี่เอสหน่อยถูกรุ่นถูกรุ่น
เจ้าเซฟก็อยู่ข้างหน้าอีกแล้วครับผมพี่เอสกับเจ้าเซฟนะ
พี่นุอีกาดำพี่นุฝูงบินอีกาดำครับหมายเลข4นี่ครับฝูงบินอีกาดำครับโอ้โหมาเหมือนกันครับพี่นุ นี่อยู่ไหนเนี่ยพรวิษณุเนี่ยน่าจะอยู่
ที่17นะโอเค
17 กลุ่มนี้17นี่พี่อูแอทโฮม
มีรัฐกันเกตครับผม
นี่ครับไปไล่อยู่ครับเขาเป็นกลุ่มของกลุ่มอ่ะใครลองสังเกตดูเด็กกลุ่มมันจะ
เป็นคลาสใช่ไหมพี่โอเค
คาก็จะใกล้ๆกันหมดอ่ะ มือเขาใกล้ๆกันเอาแล้ว มาแล้วไหลเข้ามา ผู้นำอยู่ตรงนี้ครับตะวันโอ้โหตะวันนำยาวเลย
ตะวันเนี่ยเวลาวิ่งก็อยู่0113นั่นแหละครับ
เป๊ะ วันเฉลิมก็0113นะฮะ เจ้าพีทที่สรุป0113เหมือนกันเอาสิ
และประเด็นคือคลาสเดียวกันนะพี่
เฮ้ยโป่งวิสุทธรรมก็13เอาดิ
คลาส B นะ นี่กรุงเต็นเวยเฮยเจอกับ BRD หน่อยเด็กสำนักเก่งเซอร์วิส
ต้องเอาครับเพราะว่าจะหาของขวัญช่วยของขวัญแชมป์โพเดียมของเขาในรุ่นของเขาเพื่อให้ลูกชายเขาครับ น้องอันโนฉลอง7 ขวบที่สนามเลยนะ มาแล้วเจ้าพีทท่องเที่ยว บายเก่งเซอร์วิส นี่ครับเจ้าพีทและนี่ครับกุ้งเต้นไปเฮยฮะวันเฉลิมผิวดำขำ ในคลาส B
โอ้โหพีทติดแล้วครับ ติดแล้วครับผมพีท BRD ครับผม อย่างนี้มีสิทธิ์ถึงนะครับผม
คลาส B คลาส A อยู่นี่ฮะคลาส A เอาแล้วครับบอสทีก็มาตอนนี้แอสซี่อยู่ตรงนี้โอ้โหชะโอดมาแล้วครับนี่กลุ่มคลาส A ฮะคลาส A ต้องบอกว่าหูใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับบอสทีครับจาก WTECH ครับ แล้วก็ตามมาด้วยชะโอดครับณัฐวุฒิโอ้โห
นี่จะอดเอิงเอย
ณัฐวุฒิโอดจันทึกครับ โมซ่า แก๊ง simulator เอาแล้ว ไหลเข้าไปครับดันเข้าไป แอสซี่นี่ขับได้ดีนะ
ขับดีเลยครับผม
คมสันสีลงชาติ1 นาที 14นะเฮ้ยไม่ธรรมดานะ
คลาสซีนะครับ
ครับ
แอซี่
มันต้องบอกว่ามันเป็น 1,500 เครื่อง 1,500 ใช่แคมคู่แคมเดี่ยวก็ว่ากันไปนะ
เครื่อง 1,500 ครับผม
เอาแล้ว บอสทีครับไปหน่อยครับบอสดันหน่อยครับบอสต้องไปนู่นครับเป้าหมายคือโป่งอันริมนะ คุณต้องไป ติดฟิล์มกับเขาหน่อยฮอลโลล่าฟิล์ม
บางทีว่าผมใช้ W-Tech ไปครับรอไล่กันสักครู่ตอนนี้ชาโอดเข้ามาติดบอสทีในโค้งทุกครั้งแล้วครับผมชาโอดมาเคาะแล้วดูครับชาโอดกำลังจะเข้าสู่ S1 ชาโอดแทงขึ้นไหวไหมครับ หูดูโดดกันมา
มาตรงนี้
นี่ผู้นำ
มาอยู่ที่ตะวันมากลุ่มหลังเป็นไงเนี่ย หายไปเลย
กลุ่มดูกลุ่มหลัง
กลุ่มหลังบ้างไหมพี่เจมส์ข้างหลังไม่เห็นเลยขอสักช็อตดิ
ผู้นำรับไป last lap แล้ว
นะ final lap
final.
นี่ฮะมาดูตรงนี้ให้ไหลผ่านไปไหลผ่านไปโอ้กระชาพันธ์อยู่นี่กระชาพันธ์มาแล้วตอนนี้นี่เจ้าโป่งนะเอาแอสซี่บอสที
บอสที่โอเค
มาแล้วกระชาพันธ์เบ่งใหญ่เลย
ตรงนี้
นี่กลุ่มหลังๆอีเลียมอยู่นี่เทพิทักษ์แล้วเซฟ พี่
อาโซก็อยู่ครับผม
คาซึโอ มีใครมีบอพี่ปอ
ตรงนี้คือกลุ่มอันดับที่11 12โอ้ยใครครับเนี่ย
อ้าวเหมือนกล้องรู้ครับแหมเบนนะเทพิทักษ์
เทพิทักษ์ ปอภาคินเพชรเกษมแซงขึ้นไป
โอ้โหพี่ปอหนีเลยน้องอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
โอเค
แหมแล้วเสียแวบ เจ้าเบนนะ
ไม่เป็นไรครับผมโอเคกลับมาได้
447นี่กิติศักดิ์ธนานนท์นะ
นี่ครับผู้นำครับตะวันครับไปไม่รอเพื่อนแล้วครับผมเหลืออีกแค่ไม่กี่โค้งแล้วหมายเลข28นภวิทย์คุ้มคำ
สัมภาษณ์ จะสัมภาษณ์อีกแล้วใช่ไหมอ๋อนี่รถของเจ้านัทศรีสวัสดิ์นะอยู่ตรงนี้อยู่นะ มาวิ่งกันเยอะดีเหลือเกิน final lap รับช่วยใคร
เป็นทางด้านของนภวิทย์คุ้มคำตะวัน power up นิโตเฮดเดอร์เทอร์โบครับผม
ที่2เป็นของวันเฉลิมครับที่3โอเวอร์อเป็นทิสรุตที่4เป็นวิสุธรรมดวงแก้วแล้วเจ้าแอสซี่5อโอ้โห
โอ้ย เมื่อกี้เข้ากันกี่คันครับเนี่ย
เข้ากันพร้อมกันเลยฮะต้องไปดูภาพช้า
ธีรศักดิ์คชาพันธ์ณัฐวุฒินะ
นี่คาซูโออีเลียมแล้วเจ้าเซฟ เรียบร้อยครับ พี่ปออยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่านพวิทย์คุ้มคำครับขับได้ดี นะฮะ Power Up by พง นิโตะ Racing Performance ครับ เวลาที่ทำได้เร็วสุดของเขานี่1นาที 12.718 โอ้โห 12 เลยนะ NA อันดับ1ครับนี่ครับนพวิทย์คุ้มคำ2เป็นวันเฉลิมผิวน้ำขำ3เป็นทิศรุต4เป็นวิสุทธรรมดวงแก้ว5เป็นคมสันศรี โถสกุลนะครับ